สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันอีกเช่นเคยครับ กับบ่าวเทพครับผม กับเทพทั่วไทยครับ มาอีกแล้วครับผม มื้อนี้มาเมนูพิเศษอีกคือเก่าครับ ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง <laughs> มื้อนี้ตำบักหุ่งครับพี่น้อง มามาพี่น้องมาตำบักหุ่งนำกันครับ บักหุ่งกับฝานไว้แล้วล่ะ หิวข้าวแห้ง ก็เลยฝานบักหุ่งไว้บ้างครับ มาครับตำบักหุ่งนำบ่าวเทพครับ เฮ้ยใส่หลายแซ่บหลายมันปลาแดก คือเก่าครับเช่นเคยครับพี่น้อง ปลาแดกต้มแล้วย่างดีครับ ผงชูรสคือเก่าครับ บ่ใส่แตะมาเขาผงชูรส ใส่ตำบักหุ่งกระแซ่บครับพี่น้อง อันใส่มาเขา มันจีดหวาน บักนาวจักหน่อยครับ พี่น้องได้หยังกินเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อกินตำบักหุ่งกับบ่าวเทพครับ มาพี่น้องนะ น้ำมะขามครับ โอ้ยแต่แซ่บพี่น้อง มาเด้อกินตำบักหุ่งนำบ่าวเทพครับ ฟังแต่เสียงตำเลย ซิมซิมซิมพี่น้องซิม อืม โอ้แซ่บแล้วพี่น้องแซ่บแล้ว ให้ผงชูรสจังไว้กัน มันนัวมันนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับผงชูรสนี่ ปลาแดกครับพี่น้อง โอ้ย หมดเมี่ยงมันอยู่นี่เหรอพี่น้องเอ้ย มากินของกันบ่าวเทพครับ กินง่ายๆครับมื้อนี้ ตำบักหุ่งครับตำบักหุ่งมื้อนี้ ตำบักหุ่ง ต้มไข่คือเขา แต่มื้อนี้มีพิเศษจังหน่อยครับ ทอดหมูยอครับ นี่พี่น้องเฮ้ยอย่าอยากนำบ่าวเทพเด้อ บ่ได้ตำหลายครับตำกินคนเดียวครับ ผู้ใดอยากมากินเป็นหมู่บ่าวเทพมาเด้อ นี่ฟังแต่เสียงพี่น้อง นี่ มื้อนี้เฮามีเพนเมนู ใหม่ครับ นี่ครับ ตำบักหุ่ง หมูยอไข่ต้มครับ ขาดบ่ได้คือไข่ต้ม มันแซ่บพี่น้องมันแซ่บมันแก้เผ็ดได้ครับมากินข้าวกันบ่าวเทพครับ ตำบักหุ่งหมูยอไข่ต้มครับมื้อนี้เพิ่มหมูยอขึ้นมาครับผม เฮ้ยนี่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับหนึ่งซุปไม่ไหม้บ้างหันหนึ่งกินเองครับ มาพี่น้องนะ โอ้ขออนุญาตนั่งกินดีๆนะ โอ้ มาเด้อพี่น้องเด้อวันหน้า เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งอืม โอ้บ่ได้ไปสวนมื้อนี้ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง อืม สิให้พี่น้อง หมูยอครับ กินแก้เผ็ดได้อยู่มื้อนี้ บ่เว้าหลายครับมื้อนี้จวดอย่างเดียว บ่ได้ไปสวนบ่มีผักกินเลยพี่น้องเอ้ย ก็เลยได้กินตำบักหุ่งเล่น กับข้าวร้อนๆครับ อืม ขาดบ่ได้คือไข่ต้มครับ กินกับหยังก็ได้ไข่ต้มนี่ ตำบักแตงก็ได้ตำบักม่วงก็ได้ ตำบักหุ่งยังกินได้อีกครับ อืม หมูยอ มาเด้อกินของกันบ่าวเทพพี่น้อง มาพี่น้องมากินของกันพี่น้อง โอ้ยแซ่บขึ้นครับตำบักแตงมื้อนั่นละ มาตำบักม่วงคักแล้วตำบักหุ่งมาคักก็ม่วงอีกไข่ต้มครับแจ่เผ็ด อืม คำยังไงพี่น้อง หมูยอทอดครับมื้อนี้ มาสิว่าบ่าวเทพก็กินแต่ตำบักหุ่งกับไข่ต้มซุมื้อแท้บ่เบื่อบ่ ไข่ต้มซุมื้อ ก็เลย มีมื้อนี้ก็เลยทอดหมูยอกินนำครับ ทอดหมูยอกินครับตำบักหุ่งแก้เผ็ด อืมโอเคเลยครับ ครับ แซ่บนะผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับ ผู้ลางคนว่าโอ้บ่าวเทพคือตำหน่อยแท้อิ่มอยู่บ่โอ้อิ่มครับกินผู้เดียวหนึ่ง กินตำกินอิ่มพอดีครับ บ่ได้ตำเหลือบ่ได้ตำหยังครับ ตำกินเองก็โอ้แซ่บครับไปร้านค้าพุ่นแล้วไปซื้อร้านค้าเขาก็สี่สิบห้าสิบบาทครับ ตำกินเองนี่ก็แซ่บคือกันพี่น้อง บ่จำเป็นต้องไปซื้อ หมูยอพี่น้อง ทอดแล้วไม่ไหมฮ้อนๆ เขาก็ฮ้อน มันเลยจับได้เท่าหน่อยครับ ฮ้อนมือ จำน้ำปลาแดกน้ำครับคนจากแซ่บ จำน้ำปลาแดกอีสานบ้านเฮาต้องจำน้ำปลาแดกครับ อืม ไข่ครับแจ่เผ็ด มาพี่น้องมา กินตำบักหุ่งกันครับพี่น้องแซ่บๆ เห็นบ่าวเทพกินบ่อนกี่อย่างน้ำบ่าวเทพเด้เอื้อนเหรอเด้อ บอนว่าบ่เอิ้นให้พี่น้องมาเด้อ เห็นบ่าวเทพบ่าวเทพกินหยังโอ้ ตำบักหุ่งหมูยอไข่ต้มเลยว่า อืม สุดยอดเลยพี่น้อง ขนาดว่าตำบ่เผ็ดเด้เนี่ย ใส่บักพริกแปดหน่วยยังเผ็ดคือเก่าครับพี่น้อง ไปซื้อเขาก็ห้าสิบหกสิบบาท เลยมาตำกินเองครับ ลด ต้นทุนหลายๆครับแถมแซ่บพร้อมครับ เขาเลือกได้ครับเขาจะได้รสชาติใดครับ บ่จำเป็นต้องไปซื้อเขาครับ ไข่ต้มมื้อนี้ครับ มาต้มกินเอง กินคนเดียวก็แซ่บครับพี่น้องมามามา กับพี่น้องนี่เด้กินเป็นหมู่ไหมเอิ้นพี่น้องกินอยู่นี่ครับ อืม เอิ้นพี่น้องกินอยู่เด้ออย่าว่าบ่เอิ้นเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ ตำบักหุ่งกับหมูยอ อืม เสียพี่น้อง เสียอย่างเดียวครับบ่มีผัก มันได้ไปสวนนี่โอ้ย หามาหมดฐานนานพุ่นแล้ว โอ้ย เผ็ดพี่น้อง เผ็ดก็กินคือเก่าครับตำเองต้องกินให้ได้ครับ เพราะมันแซ่บ โอ้พี่น้องได้หยังกินน้อทั้งนั้น บ่เห็นบ่าวเทพกินนี่อื่นน้ำลายน้ำบ่าวเทพเด้อ บ่าวเทพเอื้อนเหรอเด้อ เนี่ยพี่น้องเอ้ย อาหารอีสานบ้านนาครับ ตำบักหุ่ง กินเองครับ โอ้เผ็ดคักเผ็ดแหน่พี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องมา กินนำกันครับพี่น้อง โอ้เหมือนเราพี่น้องเต็มจาน กินหมูยอแก้เผ็ด มันเผ็ดครับ ขันพี่น้องมักขันพี่น้อง เห็นว่าบ่าวเทพกินเป็นตาแซ่บแต่นัวโอ้ยกดติดตามให้บ่าวเทพมาเด้อ เดี๋ยวมื้อรุ่นมาบ่าวเทพสิมาเฮ็ดคลิปอิหยังให้เบิ่งอีกครับ ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ สนุกสนานสนเสเฮฮาครับกับบ่าวเทพครับ เทพทั่วไทยครับ หรืออยากให้บ่าวเทพเฮ็ดคลิปแบบใดคอมเมนต์ข้างล่างครับข้างล่างข้างล่างนี่ครับ คอมเมนต์มาเลยครับผม ว่าอยากให้บ่าวเทพกินนั่นกินนี่ให้เบิ่งครับ กินได้หมดทุกอย่างทุกแนวครับ กินบ่ได้อย่างเดียวครับคือเหล้า กับเบียร์ครับออกสื่อบ่ได้ <laughs> นอกนั้นกินได้หมดครับ โอ้แซ่บพี่น้อง จังได้ฝากกดติดตามช่องเทพทั่วไทยด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ไปส่ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมื้อหน้ามาติดตามตอนต่อไปครับผมสวัสดีครับ